สมัยแต่กกแต่เก่าแต่เก่าแต่เดิมสมัยปู่ย่าตาทวด นี่ประเทศจีนอ้วของอ้วนะนี่เรืออ้วนะพวกอ้วยังไม่รู้ จริงๆเลยจริงๆเลยอย่าขอนะสามตัวอย่าขอนะขอ
โอ้ขนลุกขนลุกพี่น้องขนลุกเลย
73 73เอาเลย73 73ทุบมาเลยลูกทุบเอาเลยหายได้หายได้ไหนลอตเตอรี่ไปเลยลางคืออะไรลางคืออะไรลางเดี๋ยวดูให้ก่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เดินทางมาจากนู้นศรีนรงค์ นี่บ้านอะไรนะ
บ้านปลาขาว
ลืม บ้านป่าขาวหมู่บ้านป่าขาว
หมู่
พระพบ
ปลาขาวหมู่เก้า
ที่พระแม่ธรณี 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ลูกหลานจะมาส่องดู เรือคนโบราณว่าจะมีอะไรไหม สาธุ ขอให้สมใจปรารถนาลูกหลานเด้ออย่ามา ลูกมาดีไม่ได้มาร้ายเด้อ พระแม่ธรณี
โอ้
นิดหน่อย
ครับวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับที่แม่
อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ก่อนกลับบ้านเขาไปซดน้ำ
ล่างนะครับแม่ยายบุญนะครับที่เดินทางมาทำพิธีในวันนี้นะครับ
ร้อนๆนะครับปาก มีบ่
เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับอ่ะแม่เราเห็นยัง
ไปตั้งไก่แท้
โอ้ปักธูปเนาะ
ข่อยเอาใส่เอาใส่เอาใส่ ใส่ให้มัน
อะไรล่ะเพชร
เป็น ตอนนี้
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสัง
ยายบุญนะครับ แม่ล่างชื่อดังนะครับก็ถ่ายไปนิดนึงนะครับอาจจะเสียงไม่ค่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดังเท่าไหร่เนาะ อยู่ไกลแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเสียงอาจจะบ่ได้ยินนะช่วงที่ แม่ล่างเพิ่นทำพิธีเนาะ
เย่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  เย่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 รู้จักไหมว่าเย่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  เย่เย่ยูยู เย่เย่ยูยูยูรู ยูรูรูยู เย่เย่รูรูยูยู ยูยูเย่เย่เย่ยายูยียะ ยะโยเย เยยังโยยียาโยยียัง ยังโยเยเยยายุยุยีเยเยยาโยเยเย เยยูนะยูนะยูยียีนะยูยียาโย โยยาเยโยยายียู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  ยูยาโยยูยียี นี่ยูยูยู ยูอะไรยูอะไรยูอะไรยูรู้เห็นไหมยูเห็นไหมยูยูเห็นอ้วไหมยูเห็นอ้วไหม อยู่เห็นอ้วไหมอยู่ไม่เห็นอยู่ไม่เห็น อยู่ไม่เห็นอ้วอยู่ตรงไหนอ้วอยู่ตรงไหนอยู่เห็นไหมอูอยู่ไม่เห็นอยู่ไม่เห็น ไม่เห็น อ้ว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 อยู่ตรงนี้อ้วอยู่ตรงนี้อ้วอยู่ตรงนี้ อ้วอยู่ตรงนี้อ้วอยู่ตรงนี้อ้วอยู่ไม่ได้ไปไหนอ้วอยู่ตรงนี้นี่ของอ้วนี่ของอ้ว อายิโมอียูยูเอโยอียาเยอูยีรู้จักไหมมานี่คืออะไร นี่ เรือคนประเทศจีน ประเทศจีนรู้จักไหมเนี่ยของประเทศจีน นี่แหละของอ้วนะของอ้วไม่ใช่ของคนอื่นของอ้วจริงๆ อ้วมาอ้วขี่เรือมาเรือล่ม เรือล่มลูกหลานอ้วตายหมดเลยตายไม่เหลือเลยตายหมดเลยอยู่ในเรือ ตายหมดแล้วไม่เหลืออะไรสักคน นี่ละของอ้วนะอ้วอยู่ประเทศจีนนะอ้วไม่ได้อยู่ประเทศไทย อ้วอยู่ประเทศจีนประเทศจีนสมัยปู่ย่าตายาย สมัยแต่กกแต่เก่าแต่เก่าแต่เดิมสมัยปู่ย่าตาทวด นี่ประเทศจีนอ้วของอ้วนะนี่เรืออ้วนะพวกอ้วยังไม่รู้ นี่ละอ้วจะบอกให้รู้ ลูกอ้วก็ตายอยู่ตรงนี้เมียอ้วก็ตายอยู่ตรงนี้ตายอยู่ ทำบุญทำกุศลให้อ้วด้วย เอาไหม เอาทำไหม อ้วนี่ละอ้วจะโปรดให้ทุกคน ถ้าทำบุญให้อ้วอ้วจะให้ทุกคน อ้วไม่เสียดายอ้วไม่เสียดาย จริงๆนี่แหละของอ้วนี่แหละของอะไรอโกลิเกเองูอูลีอาโอ73มาเลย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 เอาเลย73จริงๆเลยจริงๆเลยจริงๆเลยอย่าขอนะสามตัวอย่าขอนะขอ
โอ้ขนลุกขนลุกพี่น้องขนลุกเลย
73 73เอาเลย73 73ทุ่มมาเลยลูกทุ่มเอาเลย ทุ่มเอาเลย73นะหายได้หายได้ไหนลอตเตอรี่ไปซื้อเอาเลย73 73นะ
เขียนให้หน่อย
73คูณเอาด้วย คูณด้วย 73
เขียนตัวใหญ่ๆให้หน่อย
คูณด้วยลากคืออะไรลากคืออะไรลางเดี๋ยวดูให้ก่อน อย่าพึ่งลุก
นี่นะพี่น้องเนาะ
อย่าพึ่งลุกนะลูกใจเย็นๆอย่าเอาของดีก็ต้องใจเย็นๆขอโทษขออภัยนะ ขอโทษขออภัยนะอย่ามาลุกไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาลบหลู่มาขอโชคขอลาภจะได้ทำบุญทำกุศลให้ จะได้ทำบุญทำกุศลให้นะขอนะ73นะจำมาแล้วจำได้ยัง จำละ73 73ดู ล่างมันคืออะไร แน่นอนชุด05 05 3 3 0 0 0 0 5ล้าง05นะมันออกตัวเดิม มันออกตัวเดิมลูก จำไหม เอาไหม
เอา
05ตัวเดิม05ตัวเดิมลูก ตัวเดิมมันไม่ไปไหนมันไปไม่ได้
05
0573ลูก 0573
ล่าง 05
จริงๆ
บน 73ล่าง 05
เขาไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอกลูก คือมันอยู่นานแล้ว ขอเขาเวลาจะได้อยากขอโชคขอลาภเขาไม่ทำลายใครหรอก เขาอยู่อย่างนี้แหละ เขาไม่ทำอะไรใครเขาไม่ปรากฏให้คนอื่นเห็นหรอก
บางหันคือว่า 73 อันนี้ได้ 05
เขาอยู่อย่างนี้เอามาอยู่ตรงนี้มีใครเห็นไหม
ฮะ
มีคนเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ ไม่เห็นเขาไม่ทำอะไรเราหรอกลูก เขาอยู่อย่างนี้ถ้าเขาสงสารลูกหลานเขาก็ให้ ตัวเลขขึ้นให้เห็น เอาพากันจุดธูปจุดเทียนได้ไหม ได้ไหมหวยอ่ะ ถูกไหม ไม่ถูกนะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างใช่ไหม คนไหนมีดวงก็ถูกคนไหนไม่มีดวงไม่ถูกนะลูก อันนี้อย่าไปโทษเขานะ มันอยู่ที่ดวงของเรามันอยู่ที่ดวงของเรา
เขียนว่า 05 เขียนหา
ข้างบน
อารมณ์จริงมันโอปีละมาจั่วลิ
ได้ 05 73ล่าง
เขียนไหม
จะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่นะ ไม่ได้บังคับ เชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับนะ จะเอาหรือไม่เอาแล้วแต่ ตัวเลขมันเป็นแนวทางลูกตัวเลขมันเป็นแนวทาง ไม่มีใครฟันธงหรอกไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน มีใครรู้ไหมไม่มี
มีขาย
ไม่มีใครรู้ คือ ครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้ ปู่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนถ้าให้ตรงๆเป๊ะเลย เป๊ะเลยนะ73 73ระวังให้ดีนะระวังให้ดีนะ73ระวังให้ดี73 73ฟังเอาไหมเนี่ยฟังเอาไหมเนี่ย ฟัง73ระวังให้ดีนะ มันจะออกลุดเลย ตัวนี้แหละตัวสำคัญตัวนี้แหละตัวสำคัญ สำคัญแน่นอน จริงๆวันจันทร์มันเป็นหลัก7มันคือ73ลูก73หลัก5คือ05 05 05มันจะเข้าหรือไม่เข้าบอกมาเลยนะบอกมาเลยนะบอกให้มืดบอกก่อน มันจะเข้าหรือไม่เข้าล่างมัน05หรือมัน0อะไร05หรือ0อะไรบอกให้รู้บอกให้ลูกให้หลานรู้ก่อนบอกให้รู้ให้หลานรู้ก่อนอย่าให้โกหกลูกหลานไม่ดี โกหกมาตัวลูกหลานบ่ดีตัวบ่เป็นตัวบ่ได้ตัวบ่ได้บ่ให้ตัว นี่แหละของสมัยปู่ย่าตายายนี่แหละคือเรือโบราณ จะตัวลูกตัวหลานไหม ไม่ตัวไม่ตัว มันมีศูนย์อีกไหมศูนย์มาอีกไหม ศูนย์ไม่มาหรือศูนย์มาบอกตรงๆล่างศูนย์มาหรือศูนย์ไม่มา ถ้าศูนย์มาก็บอกมาว่าศูนย์ไม่มาก็คือศูนย์ไม่มาอย่าปล่อยให้ลูกหลานมั่วซั่วไปเรื่อยๆมันไม่ถูก ถ้าเสียล่ะทำไง ตามก็หายาก กว่าจะหาเงินมาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ได้มันลำบากนะครูบาอาจารย์เอ๋ย เอาพ่อปู่อันนี้ เรือคนโบราณอ้าวภาษาเจ๊กตัวเจ๊นะเจ๊โกกีอังโกลกีอังโกลกีกุ้งกุ้ง กินละเอาโกลกีเอาโกลกีละกุ้งละเจ๊ ละโกลกีละกี แม่นเลยแม่นเลยแน่นอนแน่นอน05จริงๆถามเขาแล้วก็ว่า05 05 05 05 0 0 0 0 5 0 5 0 5 0 5 7 3 7 3 7 3 3ตัวไม่ให้นะลูก กลัวไม่เข้า ถ้าไม่เข้าหรอกมันจะเสียดาย3ตัว3ตัว3ตัวจะให้หรือไม่ให้อันนี้แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
ตัวสามตัวพี่น้อง ให้ถึงก็ไม่รอแล้ว
สามตัวสามตัว
3ตัวเดี๋ยวยังหาอยู่ลูกยังหาอยู่ ขอกับเขาก่อนเดี๋ยวขอกับเขาก่อน
ก่อนนั่นอีก
ขอ3ตัวขอ3ตัวเดี๋ยวหาให้ก่อนอย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งเร่งนะลูกนะนี่ยังหาอยู่ พอใจไหมพอใจไหม05พอใจไหม
แจกมันก่อนเลย
973ลูก
973
973
973
สามตัว
3ตัว973เอาพลิกไปพลิกมานะลูกอย่าโง่นะ
973
ไอ้เก้าใส่ข้างหน้าเก้ามันไม่ไปไหนหรอกเก้ามันอยู่ตลอด
เก้าไม่ไปไหนเก้าอยู่ตลอด
อยู่ตลอดเลยเก้ามันไม่ไปไหน973 973จำไว้ให้ดี เอาเก้าใส่เอาเก้าใส่เด้อพี่น้องเอ้ยลูกหลานเอ้ย สี่คนหรือห้าคน สี่คนหรือห้าคนห้าคนห้าคน ห้าคนไม่ใช่สี่คนนะ ไม่ใช่สี่คนห้าคน
อยู่ในเรือห้าคน
จมน้ำตายทั้งหมด มันเป็น05ลูก เป็น05จริงๆ อยู่ในเรือห้าคน อยู่ในเรือห้าคนนะ อยู่ในเรือห้าคนจมน้ำตายหมด จริงๆ แน่นอน ใครไม่เชื่อ เวลาหวยออกมันจะออก05จริงไหม ถ้าไม่เชื่ออันนี้ไม่บอกนะไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อกันแล้วแต่ คือโบให้แล้ว จริงๆ แน่นอน อิโรโมโกเลกีอังโกลมีอังโกลเปียลัมโมโกเลอังโกลเปียอังโกลโมลโกลจินอังโกลเปียอังโมโกเลเปียอังโกลโมโก เอาข้าวเอาปลามาเลี้ยงให้เขากินหน่อยนะลูกอย่าเอาแต่น้ำส้มน้ำแดงมาถวาย เอาข้าวเอาน้ำเอาปลามาเอาข้าวปลามาด้วย อย่าเอาแต่น้ำแดงมาถวายนะลูก เดี๋ยวเบาหวานมันขึ้น
เอาข้าวเอาปลา เอาน้ำ อย่าเอาแต่น้ำแดงมาถวาย
เอาข้าวเอาอะไรมาถวายเขาให้เขาทานหน่อย อย่าเอาแต่น้ำแดง